สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอสอน Eclipse นะครับ ในการสร้าง Java จี ยู ไอ นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการการนำภาพนะครับ background มาใส่ใน J เอ่อ Desktop Pane นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่สร้างโปรเจกต์นะครับ New Project J Image Pane นะครับ ตั้งชื่อมั่วๆไปก่อน แล้วก็ finish เพื่อสร้างนะครับ แล้วก็ทำการสร้าง JFrame ขึ้นมา JFrame นะครับ หนึ่งตัว ชื่อว่า JFrame ก็ได้ครับ JFrame กด finish นะครับ แล้วก็มาที่ design แล้วก็ใส่ JDesktopPane เข้าไปแบบนี้นะครับ เรียบร้อย ใส่มาแล้วนะครับ ก็ปรับนิดนึง โอเค ใส่มาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ มาดูซอสก็จะมีโค้ดประมาณแค่นี้นะครับ แค่นี้ โอเค คราวนี้พอเรารันเนี่ย มันก็จะได้ขาวๆแบบนี้ ซึ่ง เราจะเอา background มาใส่ตรงนี้ เป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพมาใส่ เราต้องไปสร้างคลาสนิดนึงนะครับ ไปที่ JImagePane new Java class นะครับ สร้างคลาสขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า J background แล้วก็สั่ง finish ไปนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราต้องมีรูปก่อน ไปหารูปมาก่อนนะครับ เนี่ย ไปหารูปมาก่อน copy นะครับ มาใส่โปรเจกต์ของเราชื่อว่า JImagePane นะครับ src แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ หรือใครจะสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้ก็ได้นะครับ ผมได้รูปนี้ขึ้นมานะครับ มาที่ Eclipse ต่อ class back j background เนี่ยเราก็ extend นะครับ extend j อ่า j desktop pane นะครับ ตรงนี้ เรียบร้อย แล้วก็สร้าง สร้างเลยครับเอ่อ method component นะครับ protect void เอ่อ paint com เอ่อ component นะครับ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ใส่ตัวกราฟิกเข้าไป กราฟิกนะครับ แล้วก็ใส่ G ลงไป เพื่อที่จะวาดรูปนะครับ แล้วก็ get image มาก่อน image I img นะครับ เท่ากับ new Image icon โอเค เรียบร้อย แล้วก็ทำการ import ก่อน คลาสนี้ขึ้นมานะครับ import ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เรียกรูปภาพมา แต่ตอนนี้รูปภาพยังไม่มา แล้วก็คลิกขวาที่ Project นะครับ แล้วก็ refresh จะได้รูปภาพขึ้นมาชื่อว่า G เอ่อ บี จี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปดึงรูปภาพมา this dot get class นะครับ dot get result นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อรูปลงไป ชื่อว่า bg dot jpg นะครับ สุดท้ายก็ get image เพื่อดึงเป็นไฟล์รูปนะครับ แล้วก็จะวาดละ try ไว้ก่อน กันเหนียวนะครับ C catch ใส่ exception ให้มันหน่อยนะครับ ใส่ exception แล้วก็ print นะครับ system dot out dot print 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 เองก็ได้ print line โอเค ใส่ไป อ่า แล้วก็บอกว่าหาภาพไม่เจอนะครับ เสร็จแล้วก็สร้างกราฟิก สอง ดี มานะครับ กราฟิก สอง ดี ชื่อว่า G สอง ดี นะครับ เท่ากับ convert ก่อน กราฟิก สอง ดี เราจะวาดตัว G นี่แหละนะครับ ตัวนี้ แต่เรา convert เป็นกราฟิก สอง ดี ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปหาขนาดมาว่ารูปภาพเนี้ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ double หน่อยเนาะ double x เท่ากับ img dot get width แล้วกันนะครับ ใส่ null ไปนะครับ แล้วก็ double y เท่ากับ img dot get ว่า get height นะครับ ใส่ null ลงไป เสร็จแล้วก็ปรับขนาดรูปภาพนะครับ ให้เท่ากับหน้าจอนะครับ ก็ชื่อว่าอะไรนะ g dot scale g g dot อ๋อไม่ใช่ มันชื่อว่า จี สอง ดี นะครับ dot set scale scale ตัวนี้นะครับ scale แล้วก็ใส่ x กับ y ลงไปนะครับอ่า y คราวนี้เดี๋ยวมันจะเล็กแล้วก็ใส่ ลองใช้ตัวนี้ get อ่า get width แล้วกัน get width หารด้วย y นะครับ เพื่อเอาขนาดให้เต็มจอพอดีนะครับ นี่ก็ get height นะครับ get height หารด้วย y โอ้ยเรียบร้อยนะครับ พอหารเสร็จแล้วก็ทำการวาดภาพ g dot g สอง d dot draw image นะครับ แล้วก็ใส่ไป ใส่ไปนะครับตรงนี้ image แล้วก็ศูนย์ ศูนย์แล้วก็สุดท้าย dit นะครับ จะวาดรูปแล้ว โอเคเรียบร้อยศูนย์ครับศูนย์ insert อยู่ไหนโอเคใส่ศูนย์ลงไปแปลกๆนะ cursor เป็นไรเอ่ยศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์ลงไป แค่นี้เรียบร้อยนะครับ เป็นการวาดภาพแล้ว แค่นี้ นี่มันตกลงมาทำไม โอเค อย่างนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็พอวาดภาพเสร็จ เซตขนาด แล้วก็ทำการ draw ภาพลงไปนะครับ แบบนี้ ต่อไปมาที่ JFrame นะครับ เราจะใส่ตรงนี้แหละ แล้วก็คลิกที่ JDesktopPane ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Source ผมก็เรียกใหม่ นี่เป็น มันชื่อว่า J J background นะครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ อ่า แล้วก็วางลงไป แค่นี้น่าจะได้แล้ว แล้วก็ไปดีไซน์ ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมฮะ ก็จะได้แล้ว แล้วก็ลองรันดู เห็นไหมฮะ ก็จะได้ อย่างสวยงามนะครับ อ่า อันนี้คือวิธีการใช้งาน JDesktopPane ร่วมกับ Background ที่เป็นรูปภาพของเรานะครับ โอเค เราก็ได้อย่างสวยงามแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะได้แล้วนะครับ เรามาดูโค้ดชัดๆ อีกทีนึงก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ก็เราจะวาดเป็นกราฟิก สอง ดี นะครับ แล้วก็เซต ให้ขนาดมันเท่ากับหน้าจอพอดี เดินใช้คำสั่ง get width กับ get height แล้วก็หารด้วยรูปภาพนะครับ มันก็จะได้เท่ากับหน้าจอพอดี นะครับ โอเค นะครับ ส่วนฝั่ง JFrame main ก็คือใช้แค่นี้ฮะ กำหนด border center นะครับ ให้มันตรงกลางหน้าจอพอดีด้วยนะครับ พอรันก็ จะได้อย่างที่เห็นในภาพนะครับ สวยงามนะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการใช้งาน JDesktopPane โดยเรา add background เข้ามานะครับ ที่ผมจะลองใส่เมนูดูนะครับ เมนู เมนู ไปที่ ดีไซน์ครับ มันชื่อว่า เมนูใส่ไป J menu bar add นะครับ add ลงไป R แล้วก็ใส่ J menu ตรงนี้ลงไปนะครับ ตั้งชื่อว่า main แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ item ลงไป item นะครับ new โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เมนูแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำการรัน ก็จะมีเมนูแบบนี้นะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ มีเมนูขึ้นมา ทีนี้ผมจะเปิดเมนูขึ้นมาครับ เมนูขึ้นมา ก็ คลิกขวานะครับ add event handler handler นะครับ action performed นะครับ อันนี้คือที่เราจะเขียนโค้ดเมนู แล้วก็สร้าง JFrame ขึ้นมานะครับ JFrame นะครับ jf เท่ากับ new JFrame ขึ้นมานะครับ แล้วก็ jf dot set location ตัวนี้ครับ ให้มันอยู่หน้ากลางจอ now ไว้ก่อน แล้วก็สั่ง visible นะครับ jf dot set visible ก็เป็น true ไว้ก่อน นะครับ สุดท้ายก็ add เข้า j pane นะครับ set con content pane ใส่ตัว jf ลงไปนะครับ เรียบร้อย เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ run แล้วก็ add ขึ้นมา อุ้ย ทำไมได้แบบนี้ ทำไมได้แบบนี้ อ่า น่าจะพลาดแล้วครับตัวนี้ ต้องใส่ เจ เอฟ แล้วมั้ง เจ เอฟ มันผิดอันนะฮะ ใจเย็นๆ คลิก ไม่ใช่ เอ ลองตรงนี้ไม่เอานะฮะ แล้วก็รันใหม่อีกทีนึง โอ้ ไปอยู่ข้างบนเลยกันเนี้ย ทำไมไม่อยู่ข้างใน อ๋อ มันต้องเป็น J internal frame ครับ โทษทีนะครับ ต้อง add ไม่ใช่เหรอ add ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เอ่อ มันชื่อว่าอะไรนะ content pane นะครับ content pane แล้วก็ add เข้าไป โทษทีนะครับ แล้วก็ อ้าวทำไมไปอยู่นั่นล่ะ ต้องใช้ JFrame แน่เลย J internal frame อ่ะ เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ก็เป็น J J internal frame new J internal frame นะครับ ใส่ลงไป ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อ่า run run แล้วก็ add หายไปไหน อ๋อ อ๋อ มันมาช้า มาช้า ยังไงงง เอาใหม่ กำลังงงๆนะครับตรงนี้ เอ่อ รันเต็มจอแล้วก็ add เข้ามา อาจจะสักครู่อาจจะช้าก็ได้ โอ้ มันช้าจริงๆด้วย นะครับ ก็จะได้แบบนี้ สวยๆแบบนี้ คราวนี้ เดี๋ยว set size สักหน่อย jf dot set size อ่ะ ร้อย แปลก ไม่ได้แฮะ หนึ่งร้อย อืม เป็นไรเนาะ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ โอเค เอาแค่นี้นะครับ เซตแค่นี้ก่อน แล้วก็รัน ยืดปกตินะครับ แล้วก็ add เข้ามา นานจัง อืม แปลกๆเนาะ อ๋อ มันอยู่ข้างหลังนี่ฮะ อยู่ข้างหลัง ก็ต้องไปปรับแต่งกันเองนะครับ อ๋อ มันอยู่ข้างหลัง เราก็ แล้วก็ jf set away top นะครับ set top แล้วกัน top set ที่อยู่บนสุดคืออะไรฮะ set away on top away away on top เอ๊ะมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ฮะ เดี๋ยวนะใจเย็น set หาก่อน set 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 นั่นไง เดี๋ยวผมไปหาก่อนจำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยผิดพลาดนะครับ ไปที่ดีไซน์ มันชื่อว่า คลิก อ๋อ นี่ไง away on top อันนี้ก็ไม่ต้อง away on top นะครับ อืม โอเค ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ไปเซตเองนะครับ มันก็ได้อยู่ วิดีโอชุดนี้เราก็จะมาใส่ background เฉยๆนะครับ โอเค ได้ตามต้องการแล้วครับ ก็ประสบความสำเร็จก็หน้าแตกนิดหน่อย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในทิป Java จี ยู ไอ เรื่องต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ